ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็จะมาแนะนำการใช้งานปืน Arch-gun เราจะต้องทำอะไรเพื่อที่จะสามารถใช้ปืน Arch-gun ในด่านทั่วไปได้ ปกติปืน Arch-gun เนี่ยเราก็จะใช้ในภารกิจ Archwing ใช่ไหมที่เราบินในอวกาศ จริงๆแล้วเราสามารถใช้งานในด่านปกติได้ ทำยังไงไปดูกันเลย การทำให้ปืน Arch-gun ใช้งานในด่านปกติได้มันมีหลายขั้นตอน อุปกรณ์ที่เราต้องการอย่างแรกเลยก็คือ Gravimag เราจะต้องติดตั้งไอเทมชิ้นนี้ เพื่อทำให้อาวุธของเราสามารถที่จะใช้งานในด่านปกติได้ วิธีการหามันก็จะมี สอง วิธี หนึ่ง ก็คือซื้อแบบสำเร็จรูปจาก Market ไปเลยราคา ยี่สิบ แพท วิธีที่ สอง ก็คือซื้อบูปินจากห้อง Tenno Lab ใน clan ของตัวเอง ซึ่งวัตถุดิบที่เราต้องการเนี่ยมันก็จะหาได้จากการลงภารกิจ Profit-Taker Heist รับ quest ได้ที่เมือง Fortuna ให้เพื่อนๆวาร์ปไปหา เอ็น พี ซี Little Duck มันจะมีโต๊ะรับ quest อยู่ในห้องเดียวกัน เลือกหัวข้อ Profit Taker นะ เพื่อนๆก็เลือกภารกิจที่ตัวเองถนัดได้เลย เพราะว่าเราก็จะต้องลงเรื่อยๆ จนกว่าเราจะสุ่มได้วัตถุดิบครบทุกชิ้น แล้วก็ตอนที่เพื่อนๆทำ quest ของ Profit Taker มาจนถึง phase ที่สาม ถ้าเพื่อนๆผ่าน phase ที่สามเป็นครั้งแรก เราจะได้ Gravimag ฟรีหนึ่งอันด้วยนะ เมื่อเรามี Gravimag แล้ว ให้นำไปติดตั้งกับอาวุธที่ต้องการ ซึ่งอาวุธชิ้นนั้นน่ะ เพื่อนๆจะต้องติดตั้ง Orokin Catalyst ก่อนด้วยนะ การเลือกใช้งาน Arch-gun ในด่านปกติมันก็จะอยู่ในส่วนของ Heavy Weapon อาวุธชิ้นไหนที่เราไม่ได้ติดตั้ง Gravimag มันก็จะล็อกไว้ไม่ให้เราใช้งานนะ ส่วนข้างบนที่เป็น Tenno Loadout ตรงนี้มันจะเป็นในส่วนของภารกิจ Archwing มันจะแยกกันอุปกรณ์อันที่สองก็คือ Archgun Deployer อันนี้จะเป็นตัวเรียกใช้งานปืน Arch-gun ในด่านปกติ ให้เพื่อนๆนำไอเทมชิ้นนี้มาใส่ในช่องเกียร์ของตัวละคร ซึ่ง Archgun Deployer ก็จะได้จากการผ่าน Profit-Taker Heist เฟสที่สามเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปทำกันนะ ตอนที่เราเรียกใช้งาน Arch-gun เนี่ย มันจะใช้เวลาติดตั้งนิดนึง แนะนำว่าให้เพื่อนๆหาพื้นที่ดีๆ เพราะจังหวะนี้เราจะกลายเป็นเป้านิ่งทันที ถ้าเรากดใช้ Archgun Deployer อีกครั้งหนึ่ง มันก็จะเป็นการเก็บอาวุธ กลับไปใช้งานอาวุธปกตินั่นเอง สำหรับ Archgun Deployer มันก็จะมี cooldown ในการใช้งานด้วยนะ มันจะมี cooldown ตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง ห้า นาที ขึ้นอยู่กับกระสุนที่เหลืออยู่ก่อนที่เพื่อนๆจะเก็บอาวุธ สมมุติว่าเราเรียกอาวุธ Arch-gun ออกมา แล้วเราเกิดเปลี่ยนใจไม่ใช้แล้ว พอเราเก็บอาวุธกลับไปเนี่ย มันจะไม่ติด cooldown เพราะว่ากระสุนของเรามันยังเหลือเท่าเดิม เหลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้กระสุนไปบ้างแล้ว cooldown มันก็จะเยอะขึ้นตามกระสุนที่เราใช้ไป ถ้าเราใช้หมดเลยเหลือศูนย์นัด มันก็จะติด cooldown เต็มๆ ห้า นาที ไอตัว cooldown เนี่ย เพื่อนๆคิดภาพง่ายๆว่ามันคือเวลาที่เขาจะต้องเติมกระสุนให้กับอาวุธของเรา เราใช้กระสุนไปเยอะ cooldown มันก็จะเยอะตามไปด้วย แล้วก็สำหรับใครที่อาจจะสงสัยอันนี้เราดักไว้ก่อนเลย คือปืนแต่ละกระบอกเนี่ยมันก็จะมีจำนวนกระสุนที่ไม่เท่ากันใช่ไหม ซึ่งตัว Game เนี่ยเขาก็มีการคำนวณมาแล้วว่า ปืนแต่ละอันมีกระสุนเท่าไหร่ ดังนั้นปืนแต่ละกระบอกเนี่ยมันก็จะมี cooldown หรือเวลาที่เขาใช้ในการเติมกระสุนแต่ละนัดไม่เท่ากัน อย่างเช่นปืนนี้มีกระสุน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นัด จะใช้เวลาเติมกระสุนหนึ่งนัดก็คือ สองจุดสี่ วินาที ส่วนอีกกระบอกหนึ่งมีกระสุนปืน สองร้อยสิบ นัด จะใช้เวลาเติมกระสุนหนึ่งนัดก็คือ หนึ่งจุดสี่ วินาที ซึ่งต่อให้เพื่อนๆใส่ mod ที่เพิ่มจำนวนกระสุนเนี่ย เขาก็จะมีการคำนวณให้เราเรียบร้อย และทุกปืนก็จะมี cooldown สูงสุดเท่ากันก็คือ ห้า นาที ดังนั้นต่อให้เพื่อนๆใช้ปืน หนึ่งร้อย นัด สองร้อย นัด หรือว่า ห้าพัน นัด ถ้าเรายิงจนหมดเหลือศูนย์เนี่ย ยังไง cooldown ก็คือเท่ากัน ห้า นาทีนะ สำหรับกล่องกระสุนแบบ Heavy หน้าตาแบบนี้ ส่วนใหญ่จะ drop จากมอนตัวใหญ่ๆหนาๆ เช่น Bombard Heavy Gunner Fusion Moa หรือว่าพวก Ancient มันจะใช้เติมกระสุนของปืน Arch-gun เวลาที่เราเอามาเล่นในด่านทั่วไป หนึ่งกล่องจะเติมกระสุนให้เราประมาณ หนึ่งพัน นัด ในกรณีที่ปืน Arch-gun ของเราเนี่ยมันติด cooldown ไปแล้ว ถ้าเราเก็บกล่องอันนี้ได้ มันก็จะ reset cooldown ทั้งหมดให้เราทันที ทำให้เราสามารถที่จะเรียกใช้งานปืน Arch-gun ได้เลย ไม่ว่าเราจะติด cooldown อยู่เท่าไหร่ก็ตาม นี่ก็จะเป็นวิธีทำให้เราสามารถใช้ Arch-gun ในด่านปกติด่าน Open World ได้ พอเรากลับมาทำคลิปใหม่รอบนี้เราก็เพิ่งรู้นะว่าเขามีการปรับระบบ cooldown ด้วย ถ้าเราผิดพลาดตรงไหนตกหล่นอะไรไปก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้เลยนะ ข้อมูลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามผู้พัฒนาในอนาคต ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย
One, two, three, let's go.